ดูเจ้าโต้งทำอะไรอะ โต้งใหญ่ทำอะไรอะ กุ๊กกุ๊กใหญ่เลยเรียกเรียก เรียกแฟนให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมาไข่ ดูสิ โต้งทำอะไร ทำอะไรโต้ง แน่แน่ แน่ ทำอะไรวะกุ๊ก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  โต้งดื้ออะ ดื้อแล้วดื้อแล้ว กระโดดกระโดดกระโดดไหมจะกระโดดไหมจะกระโดดไหม เอาเอาเอาตัดใจเอา เข้าหม้อแล้วทีเนี้ย โต้งเข้าหม้อแล้ว ทำไรอ่ะโต้ง กุ๊ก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  กุ๊ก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  ดูดู ถ้าเราเสียงดัง แม่ไก่จะไม่ขึ้น ดูสิดูสิ หารังให้ หารังให้ คู่เขาหารังให้คู่เขา ดูจิ ดูจิ ไหวไหมไหวไหม ลงไปแล้ว